สวัสดีค่ะ เจอกับคุณย่าหลานสองอีกแล้วค่ะ ส่งตรงสิ่งดีๆจากอังกฤษนะจ๊ะ warm up กันก่อนนะ สวัสดีค่ะทุกคน Good morning everyone ออกกำลังกายก่อนค่ะ วันนี้วันหยุดเราไม่หยุดสวย สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราค่ะ
สุขภาพดีสร้างได้เลย
คนอื่นทำให้ไม่ได้ เราต้องทำเอง ยืดเส้นยืดสาย
เราจะหุ่นดีไปด้วยกัน
ดื่มโปรตีนก่อนนะ ทุกคน ป่ะ let's go เริ่มเลยจ้า จะได้สุขภาพดีกัน ติ๊ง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 สิบนาทีทุกวันก็ยังดีค่ะ ใครมีเวลาก็ทำต่อนะ ส่วนคุณย่าเองก็ออกวันละ สามสิบ นาทีค่ะทุกคน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ไปจ้าช้าแล้วหนึ่งนาที
เวทเทรนนิ่งเสร็จก็ต่อด้วย cardio เพราะเรายังมีพุงอยู่ ปั้นหุ่นก่อนไปเที่ยวทุกคน เดือนหน้าไปเที่ยวกัน บ่มีหยังหลายแม่ชอบเที่ยวอ่ะ สิ่งที่รักที่สุดคือชอบออกกำลังกายตอนนี้ แต่ก่อนไม่เคยชอบการออกกำลังกายเลยทุกคนขี้เกียจมาก ทุกวันนี้ต้องทำทุกวันอ่ะ เหมือนกับไม่ได้ทำไม่ได้ เหมือนกับเราไม่ได้กินข้าวน่ะ ไม่ได้ ออกกำลังกายก็เหมือนกัน เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้ว รู้สึกรักมากตอนนี้นะคะ รักสุขภาพดี รักการหุ่นดี ไม่อยากกลับไปอ้วนอีก นอกจากคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายบ้าง ไม่อยากโหม นี่กำลังปั้นหุ่นเพื่อที่จะไปเที่ยวเดือนหน้าทุกคน เราท้าทายตัวเองนะ ที่ออกกำลังกายนี่ก็เพื่อตัวเอง และก็ได้เผื่อแผ่ให้เพื่อนๆด้วย ว่าแม่ออกจังใดเฮ็ดจังใดคือผอมลงจากน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโล ก็เอามาเผื่อแผ่ลูกๆหลานๆเพื่อนๆทุกคน ทำแบบนี้แหละทุกคน ทำให้มันเป็นความสนุกอะ ไม่ทำให้มันรู้สึกเครียดออกกำลังกายให้มันสนุก อันไหนที่เราทำแล้วสนุก เราก็ทำไปจ้า เห็นไหมแค่นี้ก็รู้สึกร้อนแล้วทุกคน จังสันจังสี่อังกฤษหนาวขนาดไหน แม่ก็ร้อนกับทุกคนหลังเปียกแล้ว เปิดเพลงเพราะๆโยกไปทุกคน นั่งดูทีวีก็อย่านั่งเฉยๆ ยกมือยกขาไปด้วย จนหนังจบอ่ะ มันก็ผอมได้ ถ้าเรากินอย่างเดียว เราไม่เคลื่อนไหวเลยทุกคน เราก็เป็นหมูนี่แหละ แต่ถ้าเราออกกำลังกายอย่างเดียว เราไม่คุมอาหารเลย เราก็เป็นหมูที่แข็งแรงคือกันจ้ะพี่น้อง <laughs> เออ สายกลางจ้า ทำอะไรก็อย่าทำให้มันหักโหม ทำให้มันมีความสุขอะ ส่วนแม่เองสิ่งที่รักที่สุดก็คือการที่เราได้ไปเที่ยว ได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ วัฒนธรรมประเทศอื่น ได้กินอาหารพื้นบ้านของเขา ได้ออกกำลังกาย ได้คุยกับลูกกับหลาน ก็มีความสุขแล้วก็ได้ทำงานที่เรารักก็คือทำงานเล็บทุกคน ได้แบ่งปันสิ่งดีๆ นะ คิดดี คิดบวก อารมณ์ดี มันก็ทำให้เรารู้สึกดีได้ ชีวิตของเรามันสั้นทุกคน เราอย่าไปโกรธไปเกลียดใครเนาะ ก็ให้ฮักกันไว้กับพี่น้อง รักกันดีกว่าชังกันเนาะ รักกัน อืม แบ่งปันสิ่งดีๆให้กัน มันก็ทำชีวิตของเรามีคุณค่า มีความสุข ตามวัยของเรา เรามันเป็นวัยรุ่น <laughs> รุ่นของเราอะ วัยรุ่น มันมีวัยรุ่นนะ วัยรุ่นช่วงเด็ก วัยรุ่นช่วง ผู้ใหญ่ช่วงทำงาน เออ วัยรุ่น วัยสวแบบพวกเราก็ต้องใส่ใจสุขภาพเป็นเรื่องธรรมดาเนาะออกกำลังกายฟังเพลงม่วนๆพี่น้องมีความสุขอ่ะ แค่นี้ก็มีความสุขออกกำลังกาย มีความสุข โอ้ สนุก Happy Bank Holiday พี่น้องแมว วันหยุด วันจันทร์ เป็นวันหยุด วัน Bank Holiday ของอังกฤษกับพี่น้อง ยู เค วันหยุด หยุดยาวฮีตเตอร์กับพี่น้องแมว พรุ่งนี้แม่ก็จะไปทำงานแล้ว เก่งหน้าท้องไปนำเด้อพี่น้อง เก่งจนมันล้าพู้นละ หน้าท้องเราสิได้แข็งแข็ง มีกล้ามมันก็จะได้ลดลงไวพุง ไขมันก็จะหาย อย่าลืมกินโปรตีนนะ กินโปรตีน หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวเรา อย่างหนัก หกสิบ กิโลก็ หกสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า นั่นแหละสิ่งที่เราจะได้กินโปรตีน เก้าสิบ กรัมต่อวันนะพี่น้อง แบ่งเป็นมื้อ
สิบหกนาที ตอนศูนย์สอง
กินผักเยอะๆ ผักควรจะเป็นครึ่งหนึ่งของจานน่ะ แล้วก็โปรตีน ส่วนต่างๆก็ลดลง วัยสวอย่างเราเนี่ยมันต้องลดแป้ง ลดน้ำตาลลงค่ะพี่น้อง กินโปรตีนให้เยอะขึ้น กับกินผักให้มากขึ้นน่ะ มีไฟเบอร์ช่วยในการย่อย โปรตีนก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง การเผาผลาญมันก็ดีขึ้น ช่วงอายุมากขึ้นการเผาผลาญมันลดลง เราต้องสร้างกล้ามเนื้อไปด้วย สิ่งที่สร้างกล้ามเนื้อได้ก็คือออกกำลังกายเวทเทรนนิ่งนะทุกคน แล้วก็กินโปรตีนให้ถึง ศึกษาไว้ก็บ่เสียหลายกับพี่น้อง อันไหนเราไม่รู้เราก็เรียนรู้ เราเกิดมาเพื่อมีความสุข แล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลาทุกคน โลกเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามโลก เราจะไม่ให้โลกเตะเรา <laughs> ยุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์ เราก็ต้องเข้าให้ได้ ตามไม่ทัน ถึงแม้จะ ห้าสิบ บวก เราก็เป็นวัยสวที่มีคุณค่าที่เรียนรู้ไว เรียนรู้เก่ง บอกตัวเอง ขอให้มีความสุขเด้อพี่น้อง ออกกำลังกายก็มีความสุขแล้วล่ะ อีกท่าเดียว ใครอยากออกต่อก็ออกต่อได้ เสร็จแล้วก็คูณดาวพี่น้องเอ้ย ยืดเส้นยืดสาย กล้ามเนื้อเฮาสิได้บ่ฉีกขาด กินโปรตีน
Lovely, this Hollywood girl.
ท่าสุดท้าย
And they say she's so lucky. She's a star, but she cry, cry, cries in her lonely heart, thinking if there's nothing missing in my life,
มีเวลาก็ออกสักสามรอบ
tears come at night,
เปิดย้อนไป
lost in an image
ออกอีก
and a dream, but there's no one there to wake her up. And the world is spinning, and she keeps on winning. But tell me what happens when it stops. They go, isn't she lovely?
ขอให้มีความสุขในวันหยุดจ้ะทุกคน
Hollywood girl.
Happy Bank Holiday.
And they say she's so lucky. She's a star, but she cry, cry, cries in her lonely heart, thinking there's nothing
Thank you guys. ขอบคุณหัวใจรัวๆขอบคุณจ้า
missing in my life. And why do these tears come at night?
สวัสดีค่ะทุกค
She was kind of excited,
น สวัสดีค่ะ
a little crazy, I should know.
เก่งมาก well done ตอนนี้เราก็ยืดเส้นยืดสายนะทุกคน
I offered to walk alone.
ใครอยากออกต่อก็ออกต่อได้ สวัสดีจ้า ลาไปก่อนค่ะ Thank you for watching. Bye.